มา มาดูแบบแรกกันที่เมื่อกี้เราได้บอกไปก็คือช่วยกันทำงาน แบบนี้จะง่ายที่สุดแล้วก็คือคล้ายๆกับเบสิกเมื่อกี้ที่เราได้สอนไป ก็มาดูว่าถ้าเกิด A กับ B ช่วยกันทำขนมจะเสร็จภายใน หก ชั่วโมง ถ้าคนแรก A ทำคนเดียวจะเสร็จภายใน สิบแปด ชั่วโมง เราก็ต้องหาได้ถูกไหมว่า B คนเดียวจะเสร็จในกี่ชั่วโมง ส่วนเมื่อกี้เหมือนเดิมเลย หนึ่งส่วน A บวกหนึ่งส่วน B เท่ากับหนึ่งส่วนรวมก็คือช่วยกันถูกไหม อันนี้เขาให้รวมกันมาก็คือหนึ่งส่วนหก เท่ากับหนึ่งส่วนสิบแปด บวกหนึ่งส่วน B หนึ่งสมการหนึ่งตัวแปรหาได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วน B ก็ต้องเท่ากับหนึ่งส่วนหก ลบหนึ่งส่วนสิบแปด คูณสามทั้งบนทั้งล่างได้เป็นสามส่วนสิบแปด ลบหนึ่งส่วนสิบแปด ได้สองส่วนสิบแปด ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ หนึ่งส่วนเก้าถูกไหม เพราะฉะนั้น B ทำคนเดียวก็จะได้แล้วว่าเสร็จภายในเก้าชั่วโมงนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้จะเหมือนเดิมกับเมื่อกี้ถูกไหม ก็คือใช้สูตรเดียวกันเลย แค่เขาอาจจะให้ฝั่งนี้ให้ฝั่งนี้มาก็จะขาดหนึ่งตัว ก็จะต้องหาได้ อันนี้มาอีกข้อหนึ่ง ถ้ารวมกันเสร็จภายในสี่ชั่วโมง ถ้าคนแรกทำเสร็จภายในห้าชั่วโมง คนที่สองจะทำคนเดียวเสร็จในกี่ชั่วโมง ก็เหมือนเดิมเลย ตั้งเป็นสมการขึ้นมาแบบนี้ ย้ายข้างหนึ่งส่วน b เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนห้า ทำให้เป็นฐานเดียวกันเป็นยี่สิบ ห้าลบสี่เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบ เพราะฉะนั้น b คนเดียวจะเสร็จภายใน ยี่สิบ ชั่วโมง เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาทำดูหน่วยด้วยว่าเขาให้อะไรมา เท่านี้เองแบบแรกจะไม่มีอะไรเลยก็คือแค่แทนสูตร หาค่าส่วนที่มันยังคงเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นมันมีสามช่อง มันจะเหลือแค่ช่องเดียวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะหาได้ จากนั้นมาเดี๋ยวดูแบบที่สองมา ดูแบบที่สองกัน แบบนี้ก็จะยากขึ้นมาหน่อยถูกไหม บางคนเจอโจทย์แบบนี้ก็อาจจะไม่ทำแล้ว เพราะมันงงมาก ก็คือโจทย์เต็มๆของข้อนี้ก็คือว่า A เนี่ยทาสีบ้านหนึ่งหลังจะใช้เวลาสามวัน B ทาสีบ้านหนึ่งหลังเหมือนกันจะใช้เวลาสิบสองวัน ถ้าเกิดว่า B มาทำให้ก่อนไปแล้วสองวัน แล้ว A ค่อยมาช่วยเนี่ย ไอตอนที่ช่วยกันอีกกี่วันถึงจะเสร็จ เพราะฉะนั้นโจทย์แบบนี้มันจะซับซ้อนกว่าแบบเมื่อกี้อีกถูกไหม เมื่อกี้มันอาจจะจบแค่นี้ แล้วถามว่าช่วยกันจะเสร็จกี่วัน แต่ว่าอันนี้มีบอกมาก่อนว่า B ทำให้ไปก่อนแล้วสองวัน แล้วค่อยมาช่วยต่อ แล้วมันจะเสร็จกี่วัน เพราะฉะนั้นมาเริ่มยังไง ก็มาดูก่อนว่าอัตราของ B ก็คือหนึ่งส่วน B ถูกไหม ก็คือหนึ่งส่วนสิบสอง จากนั้น B มาช่วยไปสองวัน เพราะฉะนั้นก็คือคูณด้วยสอง ได้ออกมาคือสองส่วนสิบสอง งานทั้งหมดของเรามีเท่าไหร่ สิบสองส่วนสิบสอง ถูกไหม เพราะฉะนั้น สิบสองส่วนสิบสอง ลบด้วยสองส่วนสิบสอง แสดงว่าเหลืองานอีกเท่าไหร่ สิบส่วนสิบสอง ถูกไหม จากนั้นหลังจากจบที่ B มาทำไปแล้วสองวัน ก็คือ A กับ B มาช่วยกันทำถูกไหม A กับ B มาช่วยกันทำก็เหมือนเดิม หนึ่งส่วน A บวกหนึ่งส่วน B ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนรวม ก็คือคูณสี่บนล่างเป็นสี่ส่วนสิบสองบวกหนึ่งส่วนสิบสอง ได้ออกมาเป็นห้าส่วนสิบสอง แสดงว่ามาดูห้าส่วนสิบสอง แสดงว่าเราใช้เวลากี่วันเหมือนที่ตอนแรกเราทำก็คือสิบสองส่วนห้าวันถูกไหมสิบสองส่วนห้าวันจะเสร็จหนึ่งหลัง สิบสองส่วนห้าวัน ได้หนึ่งหลัง แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเอาหนึ่งวัน เราก็จะทำงานได้แค่ห้าส่วนสิบสองถูกไหม งานห้าส่วนสิบสองจะใช้เวลาหนึ่งวัน แต่ว่างานเราเหลือแค่เท่าไหร่ งานเราเหลือแค่สิบส่วนสิบสองถูกไหม เพราะว่า B มาช่วยไปแล้ว เพราะฉะนั้นงานสิบส่วนสิบสองจะเสร็จในกี่วัน ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิม เอาสิบส่วนสิบสองคูณด้วยหนึ่งหารด้วยฝั่งตรงข้ามก็คือหารด้วยห้าส่วนสิบสองก็กลับด้านเป็นคูณด้วยสิบสองส่วนห้า เพราะฉะนั้นได้หรือยังว่าจะเสร็จภายในกี่วัน ก็คือสองวันนั่นเอง ทันไหม โจทย์แบบนี้จะยากขึ้นมากว่าเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นมาดูก่อนว่า A ทำเสร็จภายในสามวัน B สิบสองวัน แต่ B มาทำให้ก่อนไปแล้วสองวัน แล้ว A ค่อยมาช่วยทำช่วยค่อยมาช่วย B ทำ ซึ่ง B อัตราของ B ก็คือหนึ่งส่วนสิบสอง ช่วยสองวัน เพราะฉะนั้นงานที่ทำไปก็คือสองส่วนสิบสอง ถูกไหม งานทั้งหมดคือเท่าไหร่ สิบสองส่วนสิบสอง ทำไปแล้วสองส่วนสิบสอง แสดงว่างานเหลืออีกแค่ สิบส่วนสิบสอง จากนั้นอันนี้คืองานที่เหลืออยู่ถูกไหม มาวางพักไว้ จากนั้น A และ B ช่วยกันทำ A และ B ช่วยกันทำจะเสร็จด้วยอัตราเท่าไหร่ ก็คือหนึ่งส่วน A บวกหนึ่งส่วน B เหมือนเดิม แปลงฐานให้เท่ากันนำมาบวกกันได้ห้าส่วนสิบสอง แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราถามว่ามันเสร็จกี่วันก็คือเหมือนเดิมถูกไหม คือสิบสองส่วนห้าก็คือส่วนข้างล่าง เพราะปกติเราจะเห็นเป็นหนึ่งส่วน A เราก็จะตอบ A ข้างล่าง อันนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งส่วนสิบสองส่วนห้าก็จะเสร็จภายในสิบสองส่วนห้าวันนั่นเอง แต่ว่า ข้อนี้เรามาดูว่า หนึ่งหลังจะเสร็จภายในสิบสองส่วนห้าวัน แต่ถ้าเราต้องการรู้แค่ว่าหนึ่งวัน ก็จะได้งานเท่ากับห้าส่วนสิบสอง แสดงว่างานห้าส่วนสิบสองใช้เวลาหนึ่งวัน งานที่เรามีเหลือแค่สิบส่วนสิบสอง เพราะฉะนั้นสิบส่วนสิบสองจะใช้เวลากี่วัน ก็เอามาคูณกับตัวที่อยู่ตรงข้ามหารด้วยตัวที่เหลือ ก็จะได้ออกมาเท่ากับสองวันนั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์แบบนี้ต้องค่อยๆคิดดีๆ จำให้ได้ว่าทำยังไงก่อน อันดับแรกคือดูว่าทำไปแล้วเท่าไหร่ เหลืองานอยู่เท่าไหร่ จากนั้นมาดูว่าอัตราที่ช่วยกันคือเท่าไหร่ เราค่อยมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์ว่าจะใช้เวลาอีกกี่วัน มาแล้วเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกัน มา ดูกันเอาแบบที่สองอีกจากข้อสองข้อแล้วกัน มาดูก่อนว่าข้อนี้คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เมื่อกี้ถูกไหมว่าถ้าเกิด A ปลูกต้นไม้เนี่ยเสร็จภายในแปดวัน B ปลูกต้นไม้เหมือนกันเสร็จภายในสิบหกวัน ถ้า A มาทำก่อนไปแล้วสองวัน แล้ว A กับ B ค่อยมาช่วยกันทำเนี่ยจะเสร็จภายในกี่วัน ก็ทำเหมือนเดิมถูกไหม ขั้นแรกทำยังไง อัตราของ A คืออะไร หนึ่งส่วนแปด A ทำไปกี่วัน สองวัน ก็คูณด้วยสอง เพราะฉะนั้นทำไปแล้วเท่ากับ สองส่วนแปด จากนั้นงานมีทั้งหมดเท่าไหร่ งานมีทั้งหมด แปดส่วนแปด ทำไปแล้ว สองส่วนแปด แสดงว่างานเหลืออีก หกส่วนแปด อันนี้คือที่เหลือถูกไหม จากนั้นมาดูว่าหลังจากที่ A ทำคนเดียวเสร็จถูกไหม A กับ B ก็มาช่วยกันทำ A กับ B ช่วยกันทำเนี่ยอัตราเท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งส่วน A บวก หนึ่งส่วน B ก็ได้ออกมาเป็น สามส่วนสิบหก ถูกไหม เพราะฉะนั้นมาดูต่อว่าจะต้องทำจะต้องทำกันอีกกี่วัน ก็มาดูว่างาน สามส่วนสิบหก ใช้เวลา หนึ่งวัน งานเราเหลือเท่าไหร่ หกส่วนแปด ถูกไหม ทำให้มันเป็นฐานเดียวกันก็ได้ถูกไหม ก็คือคูณด้วย สอง ทั้งบนทั้งล่างก็จะได้ออกมาเป็น สิบสองส่วนสิบหก เพราะฉะนั้นงาน สามส่วนสิบหก ทำเสร็จภายใน หนึ่งวัน งาน สิบสองส่วนสิบหก จะทำเสร็จภายในกี่วัน ทำเหมือนเดิมที่เอาบัญญัติไตรยางศ์เอาอันนี้คูณกับตัวตรงข้าม สิบสองส่วนสิบหก คูณ หนึ่ง หารด้วย สามส่วนสิบหก ก็คือคูณ สิบหกส่วนสาม เพราะฉะนั้นได้หรือยังเสร็จภายในกี่วัน อันนี้ยังง่ายอยู่ถูกไหม มันยังมีแค่สองคนถูกไหม เพราะฉะนั้นทวนอีกรอบ คนแรกทำเสร็จภายใน แปด วัน คนที่สองทำเสร็จภายใน สิบหก วัน คนแรกมาทำให้ไปก่อน สอง วัน อีกสองคน สองคนนี้จะช่วยกันทำภายในกี่วันถึงจะเสร็จ ก็มาดูว่าอัตราของคนแรกที่ช่วยทำเนี่ยคือ หนึ่งส่วนแปด แล้วทำไปแล้ว สอง วัน ก็เลยทำ อันนี้คือที่ทำไปแล้ว ทำไป สองส่วนแปด ของงาน แต่ว่างานเนี่ยมันมีทั้งหมด แปดส่วนแปด ทำไปแล้ว สองส่วนแปด เพราะฉะนั้นเหลืออีก หกส่วนแปด จากนั้น A ทำคนเดียวเสร็จ ต่อไปจะเป็น A กับ B มาช่วยกันทำ เพราะฉะนั้นเราต้องหาก่อนว่า A กับ B ช่วยกันทำเนี่ยใช้อัตราเท่าไหร่ ก็คือ หนึ่งส่วน A บวก หนึ่งส่วน B ได้ออกมาเป็น สามส่วนสิบหก จากนั้นงาน สามส่วนสิบหก ทำเสร็จภายใน หนึ่ง วัน งานที่เราเหลืออยู่จะเสร็จภายในกี่วัน เพราะฉะนั้นมาดูที่งานที่เราเหลืออยู่คือ หกส่วนแปด แต่ว่าส่วนของงานมันคือ สิบหก เราก็เลยคูณ สอง ทั้งบนทั้งล่างให้มันเหมือนกัน ก็เลยได้ออกมาเป็น สิบสองส่วนสิบหก จากนั้นเทียบเหมือนเดิม สามส่วนสิบหก เสร็จภายใน หนึ่ง วัน สิบสองส่วนสิบหก จะเสร็จภายในกี่วัน ก็มาคูณตัวตรงข้ามหารด้วยตัวที่เหลือ เพราะฉะนั้นได้ออกมาเป็น สิบสองส่วนสิบหก คูณ หนึ่ง หาร สามส่วนสิบหก ก็คือคูณ สิบหกส่วนสาม เพราะฉะนั้นงานที่เหลืออยู่จะเสร็จภายใน สี่ วันนั่นเอง มาเดี๋ยวให้ลองทำอีกข้อหนึ่ง จะไม่ใช่สองคนแล้ว จะกลายเป็นสามคนแทน ต้องคิดดีๆนะ มาดูข้อสุดท้ายของแบบนี้กัน ข้อนี้โจทย์ยาวกว่าข้ออื่นถูกไหม อันนี้ย่อให้แล้วนะ ก็จะมาดูกันว่า สมมติว่างานหนึ่งอย่างเนี่ย A ทำใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที B ทำใช้เวลา ห้าสิบ นาที แล้วก็ C ทำใช้เวลา หนึ่งร้อย นาที ถ้า B มาทำให้ก่อนไป ยี่สิบ นาที แล้วหยุด จากนั้นยังไม่พอ C ก็มาทำคนเดียวต่ออีก มากกว่า A อีก ห้า นาที ก็คือเท่าไหร่ ยี่สิบห้า นาที ถูกไหม จากนั้นก็หยุด แล้วไงต่อ ทั้งสามคนจึงมาช่วยกันทำ เพราะฉะนั้นข้อนี้มันเยอะกว่าข้ออื่นถูกไหม มาเริ่มทำยังไง อัตราของ A คืออะไร หนึ่งส่วนยี่สิบห้า ของ B คือหนึ่งส่วนห้าสิบ แล้วก็ของ C ก็คือหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย จากนั้นมาดูใครช่วยทำอะไรบ้าง B ช่วยทำไปก่อน ยี่สิบ นาที แสดงว่าคูณ ยี่สิบ ถูกไหม ก็คือทำไปแล้ว ยี่สิบ ส่วนห้าสิบ จากนั้น C มาทำมากกว่า B อีก ห้า นาที แสดงว่าทำไป ยี่สิบห้า นาที ยี่สิบห้า นาทีก็คือ ยี่สิบห้า นาทีส่วนหนึ่งร้อย เพราะว่าเป็นของ C ถูกไหม จากนั้นอันนี้คืองานที่ทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นเอามาบวกกันว่างานที่ทำไปแล้วเนี่ยทำไปเท่าไหร่ อันข้างหน้าคูณสองทั้งบนทั้งล่างได้เป็น สี่สิบ สี่สิบ บวก ยี่สิบห้า ได้ หกสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นอันนี้คือทำแล้ว หกสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นงานที่เหลือคือเท่าไหร่ หนึ่งร้อย ส่วนหนึ่งร้อย ลบ หกสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ได้ สามสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ถูกไหม อันนี้คืองานที่เหลือ จากนั้นทำยังไงต่อ เหมือนเดิมถูกไหม ตอนแรกจะเป็น A ทำเสร็จ ที่เหลือคือ A กับ B มาช่วยกัน แต่นี่คือทำเสร็จแล้ว สาม คนค่อยมาช่วยกัน เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไร หาอัตราของ A บวก B บวก C เพราะฉะนั้นก็ได้มาเป็น หนึ่งส่วนยี่สิบห้า บวก หนึ่งส่วนห้าสิบ บวก หนึ่งส่วนหนึ่งร้อย อันนี้คูณสี่ คูณสอง คูณหนึ่ง ได้มาเป็น เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นงาน เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ทำเสร็จภายในหนึ่งวัน งานที่เหลือของเราคือเท่าไหร่ สามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย จะเสร็จภายในกี่วัน ก็ต้องเป็นคูณด้านตรงข้าม หารด้วยตัวที่เหลือ หารด้วย เจ็ดส่วนหนึ่งร้อย คูณหนึ่งร้อย หารเจ็ด เพราะฉะนั้นได้ห้า แต่ว่าหน่วยข้อนี้คืออะไร หน่วยข้อนี้คือนาที เพราะฉะนั้นช่วยกันอีก ห้า นาที เท่านั้นเอง ทันไหม ข้อนี้จะเยอะกว่าข้ออื่นหน่อย เพราะฉะนั้นเอาใหม่นะ A ทำคนเดียวเสร็จภายใน ยี่สิบห้า นาที B คนเดียว ห้าสิบ นาที C คนเดียว หนึ่งร้อย นาที จากนั้นมาดู B ทำก่อนไป ยี่สิบ นาที แล้วหยุด จากนั้น C มาทำต่อนานกว่า B ห้า นาที แสดงว่า C มาทำไป ยี่สิบห้า นาที แล้วก็หยุด จากนั้น สาม คนค่อยมาช่วยกัน เพราะฉะนั้นเขียนอัตราส่วนออกมาก่อนเลยก็ได้ เพราะว่ามันมีตั้ง สาม คนมันเยอะ ก็เขียนออกมาก่อนเราจะได้เห็น จากนั้น B ทำไป ยี่สิบ นาที ก็เอา ยี่สิบ มาคูณของ B ได้เป็น ยี่สิบ ส่วนห้าสิบ C ทำไป ยี่สิบห้า นาที เอา ยี่สิบห้า มาคูณของ C ได้เป็น ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นนี่คืองานที่ทำแล้ว จึงเอามาบวกกันได้เป็น หกสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เรารู้งานที่ทำแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการคืองานที่เหลือถูกไหม เพราะฉะนั้นงานที่เหลือก็คือ หนึ่งร้อย ส่วนหนึ่งร้อย ลบ หกสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นงานที่เราเหลือก็คือเหลือ สามสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย จากนั้น จากที่มีคนทำ B ทำคนเดียว C ทำคนเดียว หลังจากที่ C ทำคนเดียวกลายเป็น A B C มาช่วยกันทำ เพราะฉะนั้นเราต้องหาอัตราของ A B C มาช่วยกันทำ ก็คือหนึ่งส่วนยี่สิบห้าบวกหนึ่งส่วนห้าสิบบวกหนึ่งส่วนหนึ่งร้อย ก็มาทำฐานให้เป็นเท่ากัน แล้วก็มาบวก ก็เลยได้ออกมาเป็นเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ก็เหมือนเดิม งานเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยจะเสร็จภายในหนึ่งวัน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาหาว่างานที่เราเหลืออยู่เนี่ย มันจะเสร็จภายในกี่วัน ถ้าช่วยกันทำสามคน ก็เลยเอามาแทนลงไป สามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณตัวที่อยู่ตรงข้ามหารด้วยตัวที่เหลือ สามสิบห้าส่วนหนึ่งร้อย คูณหนึ่งหารเจ็ดส่วนหนึ่งร้อย ก็คือคูณหนึ่งร้อยส่วนเจ็ด ตัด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 ได้ออกมาเป็นห้านาที เพราะฉะนั้นก็จะได้แล้วว่าข้อนี้ A B C ต้องมาช่วยกันทำอีกห้านาทีนั่นเอง เพราะฉะนั้นโจทย์แบบนี้จะไม่มีอะไรก็คือรู้หลักว่าทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง มองโจทย์แล้วรู้ว่าเขาให้อะไรเรามา แล้วเราต้องทำอะไรกับโจทย์นั้นบ้าง เพราะฉะนั้นมันก็จะมันก็น่าจะทำได้ เพราะฉะนั้นลองฝึกดู จากนั้นมาเดี๋ยวเราจะมาดูอีกแบบหนึ่งที่เหลือถูกไหม แบบนี้หลายคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วจะงงไม่ยอมทำ เช่น มีนักเรียนชาย ยี่สิบ คน ทาสีห้อง ยี่สิบ ห้อง เสร็จภายใน ยี่สิบ ชั่วโมง ถ้าเด็ก สี่สิบ คน ทา สี่สิบ ห้อง จะเสร็จภายในกี่ชั่วโมง อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมาเดี๋ยวเรามาดูโจทย์แบบที่สามกัน